ประหลาดพวกนั้น พวกผู้ชายตัวใหญ่ไม่ลังเลเลยที่จะวิ่งไปที่กระโปรงของหญิงชราประหลาดคนนั้น เกิดอะไรขึ้น หญิงชราประหลาดนั้นเกาหัวของตัวเองก่อน จากนั้นก็ดึงหัวของตัวเองออกมา เห็นได้ชัดว่าปีศาจร้ายกำลังควบคุมหุ่นกระบอกที่ค่อยๆลอยขึ้นไป มองเห็นรอยยิ้มสะใจของปีศาจ เห็นได้ชัดว่าปีศาจได้เก็บเกี่ยววิญญาณของพวกผู้ชายตัวใหญ่ทั้งสี่คนแล้ว ตอนนี้ชายชรากับปีศาจเสมอกันสี่ต่อสี่ และถ้าชายชราไม่สามารถหาวิญญาณที่ห้าได้ภายในหนึ่งชั่วโมง ลูกสาวแสนสวยของเขาจะถูกปีศาจพาไป ชายชราทนแรงกดดันมหาศาลนี้ไม่ไหว จึงจำเป็นต้องบอกความจริงทั้งหมดกับลูกสาวที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ลูกสาวที่เคยถูกปิดบังมาตลอด จึงได้รู้ความจริงว่า เธอเป็นเพียงเดิมพันที่ชายชราใช้ในการพนันกับปีศาจเพื่อสนองความปรารถนาของตัวเองเท่านั้น หญิงสาวที่สิ้นหวังร้องไห้คร่ำครวญอย่างสุดกำลัง ชายใส่สูทเห็นโอกาส และต้องการฉวยจังหวะพาเธอเข้าไปในโลกภาพลวงด้วยกัน ที่แท้ก่อนที่ชายใส่สูทจะติดตามพวกเขา เขาเคยเป็นนักต้มตุ๋นที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่น เพื่อหลบหนีการไล่ล่าของศัตรู เขาจึงปิดบัง